ดูต่อหน้าที่สิบห้า นี่ก็คือ เรื่องของสมถาสี่สัมปทาสี่ นี่ก็พอใช้ได้เลย ถ้าอยู่ในเรื่องของเกณฑ์ของสุขสามเณรอย่างน้อยหนึ่งเกณฑ์ต้องดูเรื่องสมถาสี่นี่ ที่ จริงอยู่ สัตโสสมทานามะชื่ออันว่าสัมปทาทั้งหลายสี่คือแปลทับศัพท์ไปเลยเชื่อว่าสัมปทาทั้งหลายสี่ อิติตัวนี้แปลว่าคือ วัตถุสัมปทาอันว่าวัตถุสัมปทาทับศัพท์ไปเลยปัจจยสัมปทาอันว่า ปัจจยสัมปทา เจตนาสัมปทาอันว่าเจตนาสัมปทาคุณาติเรกสัมปทาอันว่า คุณาติเรกสัมปทา และประโยคนี้ก็ แต่ถึงแค่นี้คือเป็นประโยคลิงคถา แต่ถ้าถึงท้ายมันก็เป็นลิงคถาก็ใส่ผลติมีอยู่มาก็ได้ เวลาสัมพันธ์คืออีศัพท์ก็เป็น ทีกรณะจุลกะ จโดยศิลปของสัมปทานามสัมปัญญาจุลกะกับสัมปทาสัมปทาก็เป็น ลิงคถา ส่วนที่อยู่ในอิติทั้งหมดออกคำว่าอันว่าอันว่า ว่าทุกคำเลย นะเวลาสัมพันธ์ก็ วัตถุสัมปทาก็ดีปัญญาสัมปทาก็ดีเจตนาสัมปทาก็ดีคุณา ติเรกสัมปทาก็ดีก็คือ ลิงคถา และ สรุปะใน อิติ นะ ตรงนี้ ใช้คำว่าลิงคถาและสรุปะในอิตินะครับส่วนอิติศัพท์ก็เป็น สรุปะใน โส สัมปทา ดังนั้นข้างในเนี่ยเราคำว่าอันว่าทุกตัวคือเป็นลิงคถา วัตถุสัมปทาก็ดีปัจจยสัมปทาก็ดีเจตนาสัมปทาก็ดีคุณาตรีสัมปทาก็ดีลิงคถาและสรุปะในติ ตีสัพพะสรุปะในจรโสสัมปทา ฉะนั้นประโยคนี้ ออกมาจะแปลได้ไหม เชื่อว่าสัมปทาทั้งหลายสี่คือ อันว่าวัตถุสัมปทาอันว่าปัจจยสัมปทาอันว่าเจตนาสัมปทาอันว่าคุณาตรีสัมปทาแล้วก็จบ ประโยคต่อมา ประโยคต่อมาอะไรคือตัวประธานทักขินายโย อันว่าทักทักขินายะบุคคลหรือว่าบุคคลบุคคลซึ่งทัก ทักษิณา เอาตัวนี้เป็นตัวประธานได้เลยหรือว่าบุคคลบุคคลซึ่งทักษิณา อรหาวาอนาคามีวาคือ คืออันว่าพระ อรหันต์
หรือ ว่า หรือว่าพระอนาคา
หรือ หรือว่า คือ อันว่าพระ อนาคามี นะ มีคำว่าคือสองคือนะไม่สงสัยใช่ไหม อันว่าบุคคลผู้ควรซึ่งทักษิณา คืออันว่าพระอรหันต์หรือหรือว่าคืออันว่าพระอนาคามี นิโรธสมาปัตติระโห ผู้ควรซึ่งนิโรธสมาบัติ ควรอยู่คืออรโหตัวนี้ผู้ควรซึ่งนิโรธสมาบัติ วัตถุสัมปทานามะ ในสัมปทาทั้งหลายสี่เหล่านั้นหนาชื่อว่าเป็นวัตถุสัมปทามันก็โหติย่อมเป็น ดังนั้น เดี๋ยวรวบถอน คือตถาคตนี้โยก จตุสุ สัมปทานสุขมาในสัมปทานทั้งหลายสี่เหล่านั้นหนาชื่อว่าเป็นวัตถุสัมปทานย่อมเป็น หมอไหม อันว่าบุคคลผู้ควรซึ่งทักษิณาคืออันว่าพระอรหันต์หรือหรือว่าคืออันว่าพระอนาคามีผู้ควรซึ่งนิโรธสมาบัติ อ่า ชื่อว่า ในสัมปทานทั้งหลายสี่เหล่านั้นหนา เป็นวัตถุสัมปทานย่อมเป็นหรือในสัมปทานทั้งหลายเหล่านั้นหนาชื่อว่าเป็นวัตถุสัมปทานย่อมเป็น เวลาสัมพันธ์ได้ไหม อ่า นี่ทักขินายโยตัวนี้เป็นตัวประธานเสกตาในโหติโหติตาในบทจตุวาจกตถาก็ดีจตุสุก็ดีวิเศษของสัมปทาสุสัมปทาสุนิธารณะในวัตถุสัมปทาน วัตถุสัมปทาน นิธารณิยะ ที่เหลือก็ยังไม่แน่ แล้วก็ไล่มาอีกตอนนึง นิโรธสมาปฏินโห วิเศษณะของใคร ของอรหันต์และอนาคามี อรหันต์ก็ดีอนาคามีก็ดี วิ วิอะไร วิเศษลาภี เข้ามาต้องนานเลิกใช้งานได้แล้วคือ ที่มี อะไร ลิงอ่าคือที่มีวิภัตติและวจนะเหมือนกับตัวนามเราเรียกวิเศษลาภี ที่ไม่มีอิติกำกับนะ ใช่ไหม อานิโรธาสมาปฏิละโหในวิเศษของอรหันต์และอนาคามีอรหันต์ก็ดีอนาคามีก็ดีวิเศษลาภีของทักขินายโย วาสองสามก็เป็นปทวิกัปปะเท่ากับอรหันต์และอนาคามี ส่วนนามศัพท์กับสัญญาตัวกลับเท่ากับวัตถุสัมปทาวัตถุสัมปทาก็เป็น วิกติกตาใน โหติเมื่อกี้เราแปลประโยครวบถอนไปแล้วนะคือเอาตถาวิเศษของ ของอะไรของ ตถาก็ดีจตุสุก็ดีวิเศษของสัมปทาสุสัมปทาสุนิทารณะในวัตถุสัมปทาวัตถุสัมปทานิทารยะที่สัมพันธ์ไปแล้ว เราไม่ต้องสัมพันธ์อีกพอถึงตรงนี้ก็นามสัพสัญญาจุลกะเท่ากับวัตถุสัมปทาวัตถุสัมปทาก็เป็นวิกติกตาในโหติ ประโยคต่อมา อุปติเป็นตัวประธาน อันนั้นความเกิดขึ้นอันนั้นความเกิดขึ้นนี่คือตัวประธานนะ ปัจจยานังแห่ง ปัจจัยทั้งหลายสเมนะโดยธรรมไม่ธรรมเมนะโดยธรรมสเมนะโดยความสม่ำเสมอ ปัจจยสัมปทานามะ ชื่อว่าเป็นปัจจยสัมปทาแล้วก็โหติ ยังเป็น นะอุปติก็เป็นติกตาในโหติโหติอาให้หมดจตุวาโจปัจจยานัง ภาวาทิสัมปทาในอุปติซึ่งเป็นตัวประธานความเกิดขึ้นแห่งปัจจยานังเป็นภาวาทิสัมปทาในอุปติ ธรรมเมนะก็ดีธรรมเมนะก็ดีโดยตติยาวิเศษณะในอุปติซึ่งเป็นตัวประธานนามศัพท์สัญญาจุลกะเท่ากับปัจจยสัมปทาปัจจยสัมปทา มันต้องเป็นตัว ถอนอีกหนึ่งตัวด้วยจะต้องเป็น นิพพา นะ นิยะและ และวิตัติ กตา ในโหติ สัมปทาทุกสัมปทาต้องเป็นตัว ถอนและวิกติตา ตลอดเลยทั้งสี่ตัวที่เหลือนี่ก็คือปัจจยสัมปทา อ่าในขณะที่อนามสัพสัญญาจุลกะกับปัจจยสัมปทาปัจจยสัมปทานิพพานนิยะและวิกติตาในโหติ เป็นไปแล้วสองสองสัมปทา สัมปทาต่อมาที่สาม ประธานอยู่นี่ สมนัสสะสหคตะญาณสัมปยุตตะภาโวประธานยาวเฟ้ยเลย อันว่าความเนี่ยออกจากภาวะสามตัวนี้ตอนนี้ อันว่าความที่แห่งนี่เจตนาแห่งเจตนาทั้งแห่งเจตนาในสุกาในสุ ในการทั้งหลาย สาม อิติคือ ทานะบุเพ ในการก่อนแต่การให้ ทานกาเล ในการเป็นที่ ให้ปัจฉากาเล ในการเป็นส่วน จากนั้นคือเป็นสามการ อนุความที่แห่งเจตนา ในการทั้งหลายสามคือ ในการก่อนแต่การให้ ในการเป็นที่ให้ในการเป็นส่วนภายหลัง เราให้กลับมาแปล ตรงนี้โสมนัสสะสหคตะ แล้วก็ ญาณสัมยุตตานี้ แปลว่าอะไรดี เป็นสภาพอัน สรคตแล้วด้วยสมณะหรือไปแล้วกับด้วยสมณะ อันนี้อะไร สัมยุตตะประกอบพร้อมแล้ว ด้วย ญาณ เจตนาสัมปทานนะคิดว่าเป็นเจตนาสัมปทานนะครับโหติ ย่อมเป็น เอาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องยกศัพท์อนุความที่แห่งเจตนาในการทั้งหลายสามคือในการก่อนแต่การให้ในการเป็นที่ให้ในการเป็นส่วนภายหลัง เป็นสภาพ ไปแล้ว กับด้วยสมณะหรือถ้าไปไม่ได้คือสรคตก็ได้ไปแล้วกับด้วยสมณะ และ สัมปยุตแล้วหรือประกอบพร้อมแล้วด้วยญาณ ชื่อว่าเป็นเจตนาสัมปทาย่อมเป็น เวลาสัมพันธ์ก็โสมนัสสะ สหตะญาณสัมปยุตตะภาโวเวกตาในโหติโหติอายุบทปตุวาโจ ในการก่อนในการให้แปลได้ ฐานกาเลในการเป็นให้แปลได้ปัจจาภาเคในการเป็นให้แปลได้ แต่มันต้องเป็นการรับตรงนี้ในตัวนามหรือตัวกริยาที่ใส่เข้ามาในที่นี้ไม่มีตัวรับฉะนั้น เวลาสำคัญก็ฐานะโตโอเคฐานกาเลปัจจาภาเคเนี่ยให้เป็นสรุปะไอติเลยแปลได้แต่ไม่มีตัวเข้าให้สรุปะไอติ อิติศัพท์ตัวนี้ในการแห่งเจตนาในการทั้งหลายสามคือ สามการเป็นตัวเปิดนะตีสุตัวนี้คือสรุปะในตีสุกาเลสุ แล้วก็ตีสุวิสนะของกาเลสุกาเลสุก็เป็นการลักษณะมีใน ในไหน ในเจตนายะ กาเลสุตัวนี้เป็นการลักษณะมีในเจตนายะส่วนเจตนายะ เป็นอะไร ไอ้คนนั้นทำไมพิมพ์อะไรตลอดเลย ดูกระดานด้วยท่านอำนวยเดี๋ยวจะยึดไปสามคืนน่ะ ถ้ายังมาพิมพ์อะไรอยู่ใน iPad อยู่ตลอดเวลา ยึดไปสามคืนไม่ให้ทำงานอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่หลับแต่ว่าไม่ดูหนังสือ แต่ถึงเวลาทำปัญหาก็ไม่มี ถ้าจะเป็นไอดอลของใครเนี่ยไอดอลของใคร ใครเอาท่านไปไอดอลแล้วช่วงนี้เยอะแยะเลย ฉะนั้น บุคลาเอาไปไอดอลเลย พวกเราเป็นไอดอลของ น้องๆทั้งหลายเลยใช่ไหมท่านเทีย ท่านจันนิดท่านจันนิดมาผมเนี่ย ไม่มา เหมือนตั้งใจดูหนังสือแต่ดูหนังสืออะไรก็ไม่รู้เลยข้างหลังเนี่ยมองไม่เห็น ฉะนั้นอิติศัพท์ตรงนี้สรุปในการในในในตีสุกาเลสุเตสุวิตนะของกาเลสุกาเลสุก็เป็นกาลสุมีในเจตนายะเจตนายะก็เป็นภาวาทิสมันทะในขีดภาโว ภาพุทธศัพท์แล้วก็นามศัพท์สัญญาจุตกะศัพท์เจตนาสัมปทาเจตนาสัมปทาก็เป็นนิทานิยะและวิกิติกตาในโหติแต่ถ้าออกแปลมาตรงนี้จะแปลไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าความที่แห่งเจตนาในการหมายสามคือแล้วก็ต่อมาแบบเป็น เป็นสภาพหรืออะไรอัน ไปแล้วกับด้วยสมนัต และ ประกอบพร้อมแล้วด้วยอย่าง เดี๋ยวเราต้องแปลให้ได้นะ ต่อมา นะก็ อันนี้ประธานคือพุทธิตะภาโวตัวนี้นี่นอกความที่แห่งแห่งอยู่ตรงนี้ทักขินายศาสตร์ ทักขินายศาสตร์พุทธิตะภาโวอนอกความที่แห่ง บุคคล ผู้ควรซึ่งทักษิณา เป็นผู้ออกแล้วจาก สมาบัติ คุณาติเรกสัมปทานะมะชื่อว่าเป็นคุณาติเรกสัมปทาแล้วก็โหติ ย่อมเป็นแล้วก็อิติ อย่างนี้แหละ ปณะศัพท์ก็เป็นมัคคยานพะ วุติตาภาวุตนิติอุตปทาทิกตาในโหติโหติอาที่บัจจตุวาโจทักขินายสะภาวาทิสมถะในที ภาโวตุตมาปฏิโตก็เป็นอปาทนะในวุติตา ขีด แล้วก็นามศัพท์สัญญาจุตกะกับคุณาติเรกสัมปทาคุณาติเรกสัมปทาก็เป็นนิทานิยะและวิกิตาในโหติส่วนจิตศัพท์ตัวนี้ก็สภาพนะ สัมปทานสี่เรียบร้อยไปแล้ว ต่อมา จาก ก็ แต่ก็ถ้าอันนี้ก็เป็นเลขในเหมือนเดิมตัวเปิดคืออะไรตัวนี้ตัวเปิดคือ จรโสปิ สัมปทา จากก็ จรโสปิสัมปทาอันว่าสัมปทาทั้งหลายแม้สี่ อิติตัวนี้แปลว่า คือ คือ ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นตัวประธาน ขีณาสโวผู้ขีณาสพทักขินายโยเป็นผู้ควรซึ่งทัก ขินาทักขินาแล้วกันหรือทักขินาแล้วกันเป็นผู้ควรซึ่งทักขินาแล้วก็โหติ ย่อมเป็น นะก็ขีนาโตเป็นสินะของปัจเจกพุทโธปัจเจกพุทโธเตกตาในโหติโหติอานพยบุตรตุปราโตทักขินายโยวิกติกตาในโหติจบเป็นหนึ่งประโยค ปัจจโยว่าปัจจัยปันโนเกิดขึ้นแล้วธรรมโตโดยธรรมแล้วก็พระติงกัตวารัฐภาเวนะ เพราะความที่เห็น ปัจจัยนั้น เป็นปัจจัยอันในภัตตติกะกระทำแล้วซึ่งการรับจ้างได้แล้ว นะตัวนี้คือเพราะความที่แห่งปัจจัยนั้นเป็นปัจจัยอันในภัตตปฏิกะกระทำแล้วซึ่งการรับจ้างได้แล้ว ฉะนั้นเวลาทำงานก็ปัจจโยติกตาในอุปันโนอุปันโนกิตบท กัตตุวาโต พัตติงอวุตกรรมะในกัตวากัตวาภาการกริยาในรัฐคีรัฐภาเวนะกเหตุในอุปันโนธรรมโตตติยาวิสุทธนะในอุปันโนฉะนั้นเวลาสัมพันธ์มันจะง่ายกว่าวิชาแปลเพราะว่าแปลมันต้องหนุนเพราะความที่ปัจจัยนั้นเป็นปัจจัยในภัตตปฏิกะกระทำแล้วซึ่งการรับจ้างได้แล้วเห็นไหมเวลาแปลต้องทำให้เห็นปัจจัยมา แล้วก็ในภัตตปฏิกะ ขึ้นมาแต่เวลาสัมพันธ์ เอาเท่าที่เห็นแต่นั้นเวลาสัมพันธ์มันจะง่ายกว่า แต่ว่าครั้งนี้เราจะออกวิชาแปลหรือว่าจะออกนี้หรือเปล่านะต้องดูให้ดีอ่านว่าปัจจัยเกิดขึ้นแล้วโดยธรรมเพราะความแห่งปัจจัยนั้นเป็นปัจจัยในภัตตปฏิกะกระทำแล้วซึ่งการรับจ้างได้แล้ว ต่อมา เจตนาว่าเจตนาตีสุกาเลสุนาการทั้งหลายสามปริสุทธา หมดจดรอบแล้วก็เจตนาทิกตาในปริสุทธาปริสุทธาอิตบท กัตตุวาโจตีสุวิสนะของกาเลสุกาเลสุกาลสมีในเจตนาคือในตัวประธานเรื่องต่อมา ปัจเจกพุทโธมาพระปัจเจกพุทธเจ้าวุติมัตโตผู้สั่งว่าออกแล้วสมาปฏิโตจาก สมาบัติ ผู้นาติเลโกเป็นผู้มีคุณยิ่งเกินแล้วก็ โหติ ย่อมเป็น จริงๆตรงนี้เราแปลว่าคือไปแล้วนะไม่ได้แปลว่าดังนี้ไม่ได้แปลว่าดังนี้แลอีกแล้วดังนั้นตรงนี้คือคือกันหมดไปแล้ว มันก็ปัจเจกพุทโธเจกตาในโหติโหติอาเทปตุวาโจสมาปฏิโตอปาทาในพุทธิตะคีวุติตะมัตโตก็เป็นวิสนะของปัจเจกพุทโธ พุนาติเลโกก็เป็นวิกติกตาในโหติ พอแปลออกมาข้างนอกเห็นไหม เราแปลหมดแล้วยังเหลือกริยาคุณค่าของสัมปทานนี่คือนิพพานะ สำเร็จแล้ว แล้วก็นี่อิมัสสะภัตตปฏิกัสสะแก่นายภัตตปฏิกัสนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะ อ่าน ให้ไปคืออิมัสสะคือแปล เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนนั้นเวลาแปลถึงตัวนี้คือก็ อ่านว่าสัมปทานทั้งหลายแม้สี่อิติคือ พอแปลจบก็ นิพพานาสำเร็จแล้วแก่ในภัตตปฏิกัสนี้แต่แล้วสุดเลย ต่อมา โส ขึ้นมาทานมาก็คือโยกภัตตปฏิโกเข้ามาเอาเวลาในนายภัตตปฏิกัสนั้น ปาปุณติย่อมถึง สัมปติซึ่งสมบัติใหญ่ทิเทวธรรมเมในธรรมอสัตเห็นแล้วเที่ยว นะธรรมเมตัวนี้ก็เป็น อาธาระในปาปุณตินะ ย่อมถึงซึ่งสมบัติใหญ่ในธรรมอันสัตว์เห็นแล้วเที่ยวส่วนที่เทวินะของธรรมเม อนุภาเวนะเพื่ออนุภาพ เอ ตาสังกโยกสัมปทานังเข้ามาแห่งสัมปทานทั้งหลายเหล่านั้น ตัตมะเหตุนั้นโส ภัตตปฏิโกคำว่าในภัตตปฏิกานั้นปกติย่อมได้สัมปติซึ่งสมบัติปฏิการจากสำนักเศรษฐีโนของเศรษฐี จากก็อวรบังเกในการเป็นส่วนอื่นอีกราชาปีแม้พระราชาตวาทรงตรัสแล้วอิมินา ภัตตปฏิเกนะกตะกัมมังซึ่งกรรมอันในภัตตปฏิกานี้กระทำแล้วปโกสาเปตวายังราชบุตรให้ร้องเรียกแล้วทางภัตตปฏิกาซึ่งในภัตตปฏิกานั้นทัตวาให้แล้วสาสังซึ่งพันแห่งทรัพย์เทตวาทรงรับแล้วปฏิงซึ่งส่วนบุญแล้วก็สุตตมานะโสผู้มีพระทัย ยินดีแล้วพัตวาประทานแล้วโภคังซึ่งโภคะอาการกองใหญ่อาติได้ประทานแล้วเศรษฐีฐานะซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐี วัฒนันนั้นว่า คำ อิติว่าภัตตปฏิภัตตปฏิกะเศรษฐีว่าภัตตปฏิกะ เศรษฐีอันนี้ไม่ต้องออกคำว่าอันว่าก็ได้นะ คำว่าคำว่าแล้วก็ทับศัพท์ไปเลยภัตตปฏิกะเศรษฐีอิติดังนี้นามัง เป็นชื่อนามังเป็นชื่อ อาสะ ของใครเศรษฐาของเศรษฐีนั้น โอสิได้ เป็นแล้วโสเศรษฐีว่า เศรษฐีนั้นก็คือในภัตตปฏิกะนะ พระเศรษฐีนั้นสายโยเป็นสหายคันธะเศรษฐีนางสัตทิงกับด้วยเศรษฐีกับด้วยคันธะเศรษฐีอุตวาเป็น ปะขาคันโตปิวันโต เคี้ยวกินอยู่ดื่มอยู่เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกัน อุตวาตอนนี้เวลาทำมันเป็นสมานะต้องเป็นสมานะการละกิริยาในตัวไหน เข้าในสองตัวนี้เลยนะเคี้ยวกินอยู่ดื่มอยู่เป็นกิริยาที่พร้อมกันฉะนั้นมันก็อุตวาก็เป็นสมานะกาลกิริยาในขาคันโตและปิวันโตขาคันโตก็ดีปิวันโตก็ดีก็เป็นอภันตรกิริยาของนี่ของเศรษฐีนี่ ของเศรษฐีคือในภาษาปฏิบัติที่เป็นเศรษฐีแล้วตรงนี้ ต่อมา รัฐบาลดำรงอยู่แล้วยาวตายุกังสิ้นการกำหนดเพียงใดแห่งอายุจุตาเคลื่อนแล้วตโตอัตถาวโตจากอัตภาพนั้นนิพพัตวามาเกิดแล้วเทวโลเกในเทวโลกอนุภวิตวาเสวยแล้วทิพสัมปติซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์เอกังพุทธันตรัง สิ้นตลอดพุทธันดรหนึ่งแล้วก็ ทันหิถือแล้วปฏิสันติซึ่งปฏิสนธิอุฏฐากะ อุปถากะกุเลในตระกูลแห่งอุปถาก ไทย สารีบุตรเถระศักดิ์ของพระเถระชื่อว่า สารีบุตรสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอิมัสมิงพุทธุปาเท ในการเป็นที่สบัติในการเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระเจ้านี้ อิมัสมิงก็เป็นเรื่องของพุทธุปาเท พุทธุปาเทก็เป็นกาลสมีในทันหิ สาวัตถียังก็เป็นอาคาระใน ทันหิแล้วก็ สารีบุตรเถระศักดิ์ก็เป็นสามีสัมพันธะในอุปถากะ กุเล อุปถากะกุเลก็เป็นวิสยาธาระในทันหิปฏิสันติพุทธกรรมะในทันหิ จบเท่านี้ก่อน